วันนี้ปอก็จะมาเล่าถึงโครงการ The Fishey ขนาด 40 ตารางกิโลนิ้ว เป็น community ของปลาที่ได้ คิดค้นขึ้นมาเป็น Fishey Project by Sansanid โครงการเนี่ยมันมีแนวคิดที่ทำได้จริงและออกมาได้ดี โดยทางแสนสนิทเนี่ยใช้คอนเซปต์ของ Shearling Space ให้ลูกบ้านแต่ละคนเป็นเจ้าของโครงการทั้งหมด โดยเราไม่จำเป็นจะต้องเวลาเราซื้อคอนโดใช่ไหมคอนโดอ่ะเราก็ซื้อยูนิตหนึ่งแต่ละคนต่างซื้อยูนิตของตัวเอง แต่โครงการเนี่ย เราซื้อแต่ว่าเราได้เป็นทั้งหมดของอาณาจักรมันเลย ไม่ต้องซื้อยูนิตซื้อทั้งอาณาจักรคือการโครงการแนวคิดของShearling space แจ๋ว ซื้อหนึ่งเป็นเจ้าของหมด เพราะทางแสนสนิทลงทุนกับโครงการไปกว่า 3,000 ล้านจาร์ดเพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งที่โครงการนี้เขาให้ facility ที่ให้มากับ The Fisher Fishy Fisher Fishy วะ Fishy เด็กโครงการ The Fishey เนี่ยเขาตอบโจทย์ลูกค้า ได้เป็นอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้น้ำที่ให้บรรดาลูกบ้านได้ออกขึ้นมานั่ง บางคนก็ขึ้นมานั่งเล่น บนผิว ใบบัวอะไรพวกนี้ใช่ไหม เออ ดีมากเลยอะ เราจะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวต้องจัด prop ก่อน เออ เอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้ลืมจัดสวน ไอ้ นี่ ทางแสนสิริได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาใช่ไหมทุกเมื่อลูกค้าลูกบ้านทุกคนเป็นเจ้าของยูนิตทั้งโครงการเลยอะ่ะ ทุกคนจะได้ใช้ ส่วนกลาง ทุก พ่อแม่พี่น้องเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงได้ใช้หมดนี่เขาจะเล่นกัน นี่เล่นเล่นสวนสนุกของเรา นี่ฮะ จ้าบอันนี้ Red Hall Gymnasium Red Hall เป็น facility ส่วนกลางของโครงการนี้ ทุกคนเข้าออกได้อย่างโอ้โหเป็นไงเบิกบานสำราญพระทัย เราจะเห็นได้ว่าระบบ ปั๊มน้ำของเรา ทำน้ำวนโครงการนี้โดยใช้เครื่องปั๊มแรงดันสูง 3 วัตต์ ที่จะทำให้ระบบนิเวศของโครงการปรับค่าไนเตรตและออกซิเจนให้สมดุล ทุกๆอาทิตย์ฝ่าย maintenance ก็จะ drain ของเสียออกจากบ่อ นะเรามาดูนี่ ภายใน community เนี่ยเราจะมีเพนท์เฮาส์อยู่เพียงห้องเดียวนั่นก็คือ penthouse duplex ห้องนี้ นี่ ซึ่ง มุมมองของ 360 องศาของ penthouse duplex ตรงเนี้ย เราจะมาดูห้อง Master Bedroom กันใน นี่ แล้วจะมีแค่ Master Bedroom เพียงห้องเดียว ซึ่งตอนนี้คุณโรเบโตอาศัยอยู่ เราจะเห็นได้ว่าจากประตูทางเข้าของ Master Bedroom เนี่ย เราจะยก ceiling ของห้องนี้ให้ขึ้นมาอีกประมาณ 3 นิ้ว เพื่อให้มี space ของการรู้สึกว่า โอ้มันมีความพื้นที่ในการอิสระได้อย่างยิ่ง เราจะเห็นได้ว่ารอบๆระเบียง ระเบียงของห้องของ duplex อันเนี้ย มันจะไม่มี barrier กั้นเลย มุมมองมันจะเป็นแบบว่าอิสระ เราจะมองเห็นท้องฟ้าแฟ้ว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 360 องศา ไม่มีอะไรมากั้นมาแล้วว่าแล้วคุณโรเบโตก็ออกมาทักทาย นี่เจ้าของโครงนี่เจ้าของห้อง นี่เจ้าของห้องเห็นไหม เราจะระเบียงเราก็จะมีปลูกไม้ให้เขาได้มีร่มเงาอะไรหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะ duplex ข้างบนของเขาเนี่ย เราจะมีทางแสนสนิทก็ได้วางปลูกพืชจำพวก succulent หรือจำพวกไม้อวบน้ำเนี่ย ประดับไว้ฮ่าเห็นไหม นี่ อย่างงาม นี่ ทางโครงการของ The Fishey เนี่ยเขาได้คำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยของลูกบ้านทุกคน โดยที่ว่าอย่างเวลาปลาเขาคลอดลูกใช่ไหมลูกเขาก็จะแบบว่าส่วนใหญ่จะโดนพ่อแม่หรือว่าโดนปลาตัวอื่นกินอ่ะ เราก็เลยวางตัวนี้ไว้เพื่อให้เผื่อลูกลูกลูกที่เกิดออกมาเนี่ยเขาว่ายเข้ามาใช่ไหมแต่ตัวพ่อแม่ยังเข้ามาไม่ได้เนี่ย เราจะวางนี้ไว้ปึ๊บปึ๊บ เข้ามาไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีผลต่อการ รอดของ การอยู่รอดของประชากรได้มากขึ้น ตะกี้เห็นภายใน community โครงการ The Fishey แห่งเนี้ย มันจะมีทั้งปลากัดปลาหางนกยุง หอยหมวกทหาร แล้วก็ หอยอะไรที่มันคอยกำจัดพวกเศษตะไคร่ระบบนิเวศของมันอ่ะมันสมบูรณ์ในตัวของมันเองเลยใช่ป่ะ เออเนี่ย เออ นี่ นี่ อ๋อ นี่ แต่เราชอบเพนท์เฮาส์ห้องนี้มากเลยของทาง Fishey คิดได้แบบว่าดีมากอ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาแนะนำลูกบ้าน VIP แต่ละคนอีกทีหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวเจอกัน bye.